สวัสดีครับ FC ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวย ช่องน้อยๆแต่100%ตามสโลแกนครับมื้อนี้แอดมินสิพาพี่น้องเฮาไปสรุปโค้งสุดท้าย ในงวดประจำวันที่ 2 มกราคม 2568 ครับพี่น้องครับ พร้อมกับแอดมินคัดตัวเด่นไปให้เล่น แอดมินจะสรุปโค้งสุดท้าย ให้พี่น้องเฮาไปพิจารณาแคปหน้าจอเอาไปพิจารณา มีเวลาอีกอยู่ 2 วันครับพี่น้องครับ ก่อนพี่น้องจะตัดสินใจในการลงทุนทุกครั้ง พร้อมกับหวยคัดให้เล่นแอดมินคัดให้เล่น 2 งวดที่ผ่านมาเข้าครับพี่น้องครับยังเข้าเหมือนเดิมแต่หวยเยอะ ให้พี่น้องไปตัดอีกครั้งหนึ่ง หรือให้พี่น้องเข้าไปเลือกเอาในจำนวนที่แอดมินคัดให้แล้วเรียบร้อยกลับไปเลือกซื้อเอาเด้อครับเด้อชอบค่อยซื้อไม่ชอบก็เลื่อนผ่านครับ ส่งท้ายปีเก่าปีนี้พี่น้องครับ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยขอให้พระสยามเทวาธิราชเจ้า ขอให้พระเสือเมืองพระทรงเมือง ขอให้พระแม่เจ้าธรณีเทวาอารักษ์หลักสงรักษา ครอบครัวของพ่อพ่อแม่แม่ลุงป้านาอาน้องนุง FC ทั้งช่องเงินเทวดาพารวยทุกท่าน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปีเก่าสิผ่านไปครับพี่น้องครับ สิ่งเก่าๆก็ให้ทิ้งมันไปครับ สิ่งใหม่ๆก็ให้เข้ามาบ่ว่าแต่สิเป็นครอบครัวบ่ว่าแต่สิเป็นหน้าที่การงานบ่ว่าแต่สิเป็นลูกหลานก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในครอบครัวนะครับเด้อจากใจแอดมินเพจเงินเทวดาพารวยกับขอบพระคุณทุกท่านครับ FC ทั้งช่องทุกท่านพ่อพ่อแม่แม่ลุงป้านาอาน้องนุงทุกท่าน ที่อยู่นำกันมาจนครบวาระจะ 3 ปีครับพี่น้องครับ ก็ขอให้ FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านได้รวยปังๆกับขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กับขอบพระคุณทุกท่านที่คอมเมนต์ให้กำลังใจแอดมินกับแอดมินน้อย จากใจแอดมินเงินเทวดาพารวย วันนี้แอดมินบอก9ละ10ให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาเด้อครับเด้อเบิ่งวิเคราะห์ไตรตรอง ถ้าคิดว่าสับสนแต่ละงวดอย่าซื้อเด้อครับเด้อพี่น้องครับ อย่าซื้อเป็นเด็ดขาดปล่อยสับสนเด้แอดมิน จักข่อยสิเลือกเอาตัวใดจักข่อยสิลงทุนตัวใดถ้าสับสนถ้าพี่น้องยังเคว้งคว้างอย่าซื้อเด้อครับเด้อลองเบิ่งบ่ซื้อจักงวดเบิ่ง บ่เป็นหยังหรอกครับพี่น้องครับ จะได้เซฟเงินในกระเป๋าของท่าน วันนี้บ่บอกหลายแย่ห่างครับพี่น้องครับ แอดมินจะสรุปโค้งสุดท้ายให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาพร้อมครับตัวคัดให้เล่น เอาไปเบิงวิเคราะห์ไตร่ตรองด้วยครับเด้อในงวดประจำวันที่ 2 มกราคม 2568 สิมีตัวใดแน่เอาไปรับชมกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับเรามาเริ่มต้นกันด้วยหวยพ่อช้างครับงวดวันที่ 2 มกราคม 2568 ครับหวยพ่อช้างให้เลขนำมาก็คือ 1 และ 7 บนและล่างครับ 72 73 74 78 01 31 51 81 พอสร้างฟันให้เน้นๆครับ 78 และ 81 ครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาเด้อครับเด้อถามบ่ชอบโตจับคู่ของพ่อช้างไก่พี่น้องยืน 7 และ 1 เป็นตัวตั้งเลยครับเด้อเป็นตัวรูดเป็นตัววิ่งหวยพ่อช้างซากันเปิดบ้านถูกมากกว่าผิดจริงๆตามสโลแกนครับพี่น้องครับแคปหน้าจอครับพี่น้องครับแคปหน้าจอต่อกันไปเลยครับ ตามตัวกันไปด้วยหวยพระอาจารย์วัดป่าครับพี่น้องครับหวยพระอาจารย์วัดป่าให้มาแบบใหม่รูปแบบใหม่ครับพี่น้องครับ งวดวันที่ 2 มกราคม 2568 ครับพระอาจารย์ให้มารูปแบบใหม่ครับเด่น 4 และ 5 เด่น 4 และ 5 3 ตัวเม็ดเดียวครับพี่น้องครับ 4 7 5 4 7 5 ครับจับคู่ให้พระอาจารย์เขียนมาจับคู่ให้เลย 40 47 42 50 54 และ 57 ครับพี่น้องครับ 3 ตัวเม็ดเดียว 6 ชุดครับพี่น้องครับไปพิจารณาเอาเด้อครับเด้อพิจารณาพระอาจารย์ให้มาแบบใหม่เขียนให้เลยครับพี่น้องครับแคปหน้าจอครับพี่น้องครับแคปหน้าจอต่อกันไปเลยครับ ตามต่อกันด้วยหวยแอปมินครับพี่น้องครับหวยแอปมินเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ 100% หวยแอปมินครับวันนี้หวยแอปมินฟันเด่นให้8และ9ด้วยครับเด้อ8และ9มาได้บนและล่าง ตัวจอของแอปมินครับแอปมินเขียนให้แอปมินเขียนให้ตามสูตรครับ80 82 83และ84 90 93 94และ95แอปมินวงกลมให้ตัวเด่นมากๆก็คือ84และ82 95และ90ส่วนล่างครับพี่น้องครับส่วนล่างดับหลัก10นะครับเด้อหลัก10หลักหน่วยไม่เกี่ยวครับเด็ดดับ6ครับพี่น้องครับดับ6เด้อครับเด้อดับ6ครับส่วนหลักหน่วยครับพี่น้องครับหลักหน่วย หลักหน่วย ดับ1นะครับเด้อดับ1ครับพี่น้องครับนี่คือสูตรคำนวณ5สูตร6สูตรรวมเป็นหนึ่งเดียวหวยแอปมินเองหวยแอปมินเองครับพี่น้องครับ ตามที่ให้พี่น้องมาก็ยังปังก็ยังเอาอยู่อยู่ครับถ้าที่จอกับแอปมินกระจัดไปครับยืน8และ9ไว้นะครับเด้อยืน8และ9ไว้แคปหน้าจอครับพี่น้องครับแคปหน้าจอต่อกันไปเลยครับ ตามต่อกันด้วยหวยเจ๊ใหญ่ราชกระบังงวดที่7งวดที่ผ่านมาสุดยอดมากๆครับพี่น้องครับสุดยอดจริงๆหวยเจ๊ใหญ่สูตรหวยเจ๊ใหญ่เยอะจริงๆมากมายไกลกองครับเจ๊ใหญ่สุด ยอด นักคิดคำนวณครับวันนี้เจ๊ใหญ่ราชกระบังไหมาเด่นบน4และ9ด้วยครับเด้อบน4และ9เจ๊ใหญ่ให้มาตัดให้เล่นคัดให้เล่นแล้วเรียบร้อยหลายต่อหลายสูตรขัดออกมาได้3ตัวเม็ดเดียวครับ049 049เจ๊ใหญ่ให้มา49และ39บนบนคือบนนะครับเด้อส่วนล่างครับพี่น้องครับส่วนล่างเจ๊ใหญ่ให้เด่นล่างมา2และ6 2และ6จับคู่ให้ครับเจ๊จับคู่ให้28 29 68และ69ครับพี่น้องครับแคปหน้าจอครับพี่น้องครับแคปหน้าจอหวยเจ๊ใหญ่ราชกระบังสิปังอีกบอให้พี่น้องเข้าไปพิจารณางวดที่7แคปหน้าจอครับพี่น้องครับ ต่อกันไปเลยครับ ตามต่อกันด้วยหวยดับใช้เป็นงวดแรก FC น้องเอ FC น้องเอเอาลงช่องใหม่ๆสดๆร้อนๆแกะกล่องเลยครับพี่น้องครับเป็นงวดแรกแต่ตามที่ น้องเอส่งมาให้แอดมินก็ไม่มีจริงๆครับพี่น้องครับบ่มีอีหลีครับพี่น้องครับแอดมินก็เลยตัดสินใจเอามาฝากพี่ตอนน้องดับสนิทดับล่างครับพี่น้องครับดับล่างตรงๆใช้เป็นงวดแรก ใช้เป็นงวดแรกครับพี่น้องครับพี่น้องอย่าสับสนด้วยครับเด้อนี่คือหวยดับคือหวยห้ามซื้อคือหวยห้ามลงทุนนั่นแหละครับ32 98 50 05 18 21 67 78 01 12 44และ16ครับ FC น้องเอใช้เป็นงวดแรก12ชุดตรงๆล่างครับพี่น้องครับ12ชุดตรงล่างให้พี่น้องเฮาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเบิ่งวิเคราะห์เอาเลยครับพี่น้องครับแคปหน้าจอครับพี่น้องครับแคปหน้าจอต่อกันไปเลยครับ ตามต่อกันด้วยหวยผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีหวยผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีครับดับล่างห้ามซื้อล่างครับพี่น้องครับห้ามซื้อล่างล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยว วันนี้ ท่านอาจารย์ให้มา ดับสนิทคือไม่มาคือหวยห้ามซื้อเป๋าอย่างเดียวครับพี่น้องครับ 001122 334455 66 77 88 และ 99 นี่คือหวยผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรี พิจารณาเอาเด้อครับเด้อแคปหน้าจอครับแคปหน้าจอต่อกันไปเลยครับ ตามต่อกันด้วยหวยผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีเหมือนกันครับพี่น้องครับห้ามซื้อบนห้ามซื้อบนครับพี่น้องครับย้ำแล้วย้ำอีกห้ามซื้อบน แต่ผู้ใหญ่ใจดีไหมา4 3 5 2 6 1 7 0 8 9 9 8 0 7 1 6 2 5 และ 34 ครับพี่น้องครับนี่คือบนครับพี่น้องครับ 98% เป็นอย่างแอดมินถึงบอกว่า 98% ตามที่แอดมินลง YouTube มาจะ 3 ปีก็มีท่านอาจารย์นี่นะครับเป็นเจ้าแรกที่ให้หวยดับมา จะ 3 ปีหลุดแค่ 2 งวดเท่านั้นแคปหน้าจอครับพี่น้องครับแคปหน้าจอ ต่อกันไปเลยครับ ตามต่อกันด้วยหวยดับแอดมินถ้าพี่น้องเชื่อแอดมินก็ตามกันไปครับถ้าไม่เชื่อ ก็แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณาดับสนิทดับไม่มาบนครับพี่น้องครับ ใช้เป็นงวดที่ 5 ดับตรงตรง 11 ชุดครับพี่น้องครับ72 56 83 05 38 27 94 61 50 16 และ 49 ครับพี่น้องครับแคปหน้าจอครับพี่น้องครับแคปหน้าจอถ้าเชื่อแอดมินก็อย่าซื้อติดนะครับเด้อถ้าไม่เชื่อจัดไปครับไม่มีใครรู้จริง ต่อกันไปเลยครับ ต่อกันไปด้วยหวยแอดมินหวยดับสนิทดับไม่มาล่างดับสนิทดับไม่มาล่างงวดที่ 4 ล่างตรงตรง 11 ชุด 10 47 36 58 70 92 14 69 81 03 และ 25 ถ้าเชื่อแอดมินกะหลีกเลี่ยงครับถ้าไม่เชื่อจัดไปครับพี่น้องครับเพราะไม่มีใครรู้จริงกองฉลากไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูกกองฉลากไม่มีหวยดับเพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องเฮาโปรดใช้ดุลพินิจวิจารณ์ในการรับชมแคปหน้าจอครับพี่น้องครับแคปหน้าจอต่อกันไปเลยครับ ตามต่อกันด้วยหวยนัมเบอร์วันของช่องครับพี่น้องครับ ท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไร หวยห้ามลงทุนล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยว บนไม่เกี่ยวครับพี่น้องครับ12ชุดตรงตรง12ชุดตรงตรง1209 01 90 34 10 56 89 78 45 67และ54ครับพี่น้องครับดับสนิทดับไม่มาล่างตรงตรง12ชุด แคปหน้าจอครับพี่น้องครับแคปหน้าจอ ต่อกันไปเลยครับ ตามต่อกันด้วยหวยนัมเบอร์วันของช่องบนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยวตัวกลับไม่เกี่ยว พี่น้องเฮาไปพิจารณาวิเคราะห์ไตร่ตรองเอาเด้อครับเด้อหวยท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไร งวดที่27ครับพี่น้องครับงวดที่27 2 ปีกว่าๆผ่านไปยังไม่มาจริงๆ42 65 53 87 54 32 10 98 43 09 21และ76กับพี่น้องครับ12ชุดตรงๆงวดที่27ครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องเชื่อท่านอาจารย์กะให้ยุดให้ยั้งไว้ด้วยครับเด้อ ให้ยุดให้ยั้งไว้ครับพี่น้องครับถ้าไม่เชื่อแล้วแต่พี่น้องจะพิจารณา จงพึ่งเสมอครับพี่น้องครับไม่มีใครรู้จริง ผมมีใครหูจริงครับพี่น้องครับ แอดมินก็ไม่รู้พ่อพ่อแม่แม่ FC ทั้งช่องทุกท่านลุงป้านาอาน้องนงก็ไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้นแล้วจงใช้ดุลพินิจวิจารณ์ในการรับชม เสร็จสิ้นกระบวนความครับพี่น้องครับเสร็จสิ้นกระบวนความทั้งหวยเด่นทั้งหวยดับทั้งหวยห้ามซื้อทั้งหวยห้ามลงทุน ตัดออกมาแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องครับตัดออกมาแล้วเรียบร้อย จะเหลือ เยอะพอสมควรเอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ หวยรวบรวมทุกคณาจารย์ทุกคณาจารย์ที่แอดมินรวบรวมหามาได้พร้อมทั้งตัวดับและ ตัวห้ามซื้อ หวยไม่มาหวยดับสนิท พร้อมทั้งหวยห้ามลงทุน ตัดออกมาแล้วครับพี่น้องครับตัดออกมาแล้วจะเหลือเท่านี้ ถามว่าเยอะไหมเยอะครับพี่น้องครับเยอะมากๆแต่ให้พี่น้องแอดมินจะอธิบายแบบนี้ให้พี่น้องซื้อเอาในจำนวนนี้ครับแอดมินคัดให้แล้วเรียบร้อยหรือพี่น้องจะมีหวยดับที่จากคณาจารย์ท่านไหนมาอีกก็ได้ให้มาคัดตัดออกจากนี้ครับพี่น้องครับให้มาคัดตัดออกจากตัวนี้อีก เหลือในจำนวนเท่าไหร่แอป พี่น้องเฮาคอยสื่อเด้อครับเด้อบนเด้อครับเด้อบนครับ100ตัวตัดออกมาแล้วจะเหลือเท่านี้คัดออกมาอีกทีแล้วแต่พี่น้องจะซื้อเอาครับถามว่าแอดมินชอบ แอดมินชอบตามที่แอดมินเขียนไว้นี่แหละครับก็ลองซื้อเบิ้งครับพี่น้องครับตัวละ5บาท10บาทแต่ว่าถ้าอย่าซื้อเบิร์ดได้ครับพี่น้องครับถ้าซื้อเบิร์ดถามว่าถูกไหมถูกไม่ต้องกลับด้วยซ้ำไปครับพี่น้องครับเอาตามนี้ครับพี่น้องครับเอาตามนี้ไม่ต้องกลับเพราะว่าแอดมินคัดมาให้แล้วเรียบร้อยตรงๆเลยครับพี่น้องครับซื้อตรงๆเลยไม่ต้องกลับเด้อครับเด้อถ้าพี่น้องซื้อครับให้คัดเอาในจำนวนในนี้เอาในจำนวนนี้นี่นะครับเด้อถ้าพี่น้องคิดว่าโอ้ยข่อยคัดเอาในจำนวนของแอดมินนี่ละจะไปหาท่านอาจารย์ท่านอื่นเข้ามาประกอบอีกจะคัดให้เหลือน้อยที่สุด นั่นคือคนมีสติครับพี่น้องครับคือคนมีสติบ่แม่นว่าให้เล่นเบิดคูโตต้องคัดให้ได้ครับคัดให้เน้นๆออกมาถามว่าโอ้ยแอดมิน ข่อย บ่ซื้อดอกมันหลายแห้งหลาย แบบนั้นก็ดีครับพี่น้องครับหยุดได้ให้หยุดถ้าหยุดได้เป็นผลดีมากๆเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านครับเงินไหลออกมากกว่าเงินเข้า จงใช้สติวิจารณญาณในการรับชมครับ FC ใหม่จะไม่รู้แต่ FC เก่าจะรู้ดี ใช้สติเยอะๆวิเคราะห์ไตร่ตรองเอาหลายๆครับพี่น้องครับ ถ้าจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่มินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายกันหน่อยครับพี่น้องครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำได้รวยเงินไหลกองทองไหลมาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีปี68 FC ทั้งช่องทุกท่านครับ